กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องเฮียเอง มา วันนี้มากับเกมสาวถ้ำนะฮะไปฮะ นี่วันนี้ก็เอามาประมาณนี้เลยนะครับผม เอามาประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเราจัดเลยดีกว่าเริ่มที่ไม้นี้ไปเลย นะฮะโอเคไปครับผม ปล่อยไหลๆไปครับผมตัดสเต็ปเดิมนะผมนะใครอย่าลืมนะผมใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ อยากดูแนวไหนเกมอะไร หรือให้ผมทำอะไรเพื่อเป็นแนวทางก็บอกมาได้เลยนะผมนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ไปครับผมเกมในตำนานฮะเราจะมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะ บอกเลย เกมนี้เป็นเอ้ามาแล้วผม เป็นเกมที่ใครก็รู้จักนะครับผมนะ เกมยอดฮิตก็เกมหนึ่งเลยนะฮะ จัดได้จัดฮะ ลุยๆกันไป เอาไงฮะเหลือ7หมุนฮะ อุ้ย โอ้โหมาก่อนเลยฮะ วันนี้เกิดแล้วผมบอกเลย ถ้าเปิดแรกมาสวยขนาดนี้ยังไงก็เกิดฮะบอกเลย บวกกับทางค่ายนี้เขาด้วยนะเขาแจกดีเอาเรื่องเลย ไปฮะอ้าวมายังไง ฟรีนะฟรีหรือเปล่าโห ได้มา super mega นะ ไปเลย6หมุน สูหลิงซิงโบฮะ จัดไป จัดมาผมสบายๆครับผมรวมๆไปเอาเรื่องครับผมนะ ไป ไหนๆก็เข้าแล้วซื้อซ้ำแม่งสักทีนะ ซื้อซ้ำไปอีกสักทีนึง เอาหน่อย วันนี้ <laughs> เรามาเล่นแบบบ้าคลั่งนะฮะ วัดไปเลย ขอแค่มีเสียง มีเสียงหูละวายโผล่มาอย่างงี้แล้วหูย เอาเรื่อง หน้า A แถว3มาดิ A แถว3มาหน่อย โอ้โห เกินไป โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ super mega ช็อตนี้อ่ะ A เต็มหน้าผม โอ้โห โอ้นี่ผมสามารถปิดได้เลยเนี่ยจบเลยเนี่ยพอเลยเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะผม เฮ้ย แต่ นานๆนะจะมาเจออะไรแบบนี้นะฮะโอ้โห อย่าลืมนะผมนะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะโอ้โหยอมเขาเลยฮะเมื่อกี้ เดือดจัดบอกเลย นะฮะ ช่วงเวลามีส่วนสำคัญนะผมนะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่เวลาประมาณ5 ทุ่มนะฮะ ไปครับผมเดินดิ เราต้องเดินต่อฮะ ช่วงเวลาในการเล่น มีผลอย่างมากนะครับผมนะ มันเป็นช่วงเวลาการแจกของเขานะฮะ ใครอยากลองตามได้นะผมนะตอนนี้ ประมาณ5 ทุ่มกว่านะ หน่อยๆนะฮะใครอยากลองได้นะผมสาวถ้ำนะ เอาเรื่องว่ะมายังไงฮะเนี่ย บางทีแบบว่า ไม่ค่อยคาดหวัง มันก็มักจะไม่ผิดหวังนะฮะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้คาดหวังเลยผมเล่นเอามันเลยผมบอกตรงเมื่อกี้ ได้เฉยฮะเห็นไหมที่ผมบอกซื้อซ้ำแม่งเข้าอ่ะ ของจริงเลย แต่เที่ยวแรกที่เปิดมาคาดหวังอะแต่เที่ยวซื้ออะไอเที่ยวซื้อผมเอามันเฉยๆลองเช็คดวงเอามันเฉยๆแม่งเข้าจริงฮะ ยอมเลย <laughs> เอาเรื่องจัด มา เดี๋ยวลองซื้ออีกสักรอบเลยอ่ะ เดี๋ยวพอ เกิดการคาดหวังไม่ได้เลยพวกนี้ สับแม่งเลยไป4ตัว ไปฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป 7หมุนฮะ เขียวมาแล้วไปต่อเหลือ5หมุน หน้าทองมาไหลป่ะไหลหน้าเขียวต่ออีกว่ะ เป็นไง ไหลคิวมาแล้วฮะมาแล้วค่อยๆมาแล้ว วายว่ะ โอ้โหวายไม่เชื่อมอะไรเลย วายเลย3หมุน มีเสียงหน่อยก็อุ่นใจแล้วบอกเลย โอ้ รอบนี้มันไม่ค่อยจ่ายนะฮะไม่เป็นไรครับผม แค่รอบนั้นก็เกินทนนะ ไป ไหลต่อฮะ เดี๋ยวไหลไปเรื่อยๆดูเชิงมาก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่มาแล้วเราก็พอดีกว่านะฮะ วันนี้เราคุ้มละเราคุ้มละ เรารอ ไปสักหน่อยหนึ่งนะว่าเผื่อมันมาอีกนิดอีกหน่อยนะ เราดูไปก่อนมันมาเรื่อยๆกระปิดกระปอยนะครับผมต้องลองดู บางทีจังหวะมันอาจตกที่เราอีกก็เป็นได้นะ มาเวนาเคมาละมา โอ้ โหเริ่มนิ่งฮะเริ่มนิ่งยังไง หลายๆฮะ แล้วยังไง โอ้โหไม่เข้า โอเคละใกล้หมดเวลานะฮะ คงจะมาเท่านี้ละปะ รู้เรื่องกับเรื่องราวฮะ เอาตอนนี้อ่ะยังไง มา มาไหล ดิเอาดิเอาดิ โอเค มาฮะ โอเคหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะปกตินะเหมือนมาได้คุ้มละมาเรามาสรุปกันเลยนะวันนี้นะฮะ วันนี้ค่อนข้างเด็ดและหนักเลยนะผมนะฮะดูดิครับผมแน่นๆเลยครับผมประมาณนี้นะ แล้วสำหรับใครที่ชอบเราก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับคนที่อยากให้ผมเล่นยังไงแบบไหนยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ ไปฮะสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ดีกว่าผมไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาผมลาไปก่อนนะผมนะ บ๊ายบายฮะ